หากบอกว่าในตอนนี้ปลากระโห้ไทยอยู่ในสถานะใกล้สูญพันธุ์ขั้นวิกฤต หลายคนอาจจะนึกขำ เพราะอาจจะเคยเห็นกัน หรืออาจจะเคยตกได้ด้วยซ้ำ แต่ต้องบอกว่าปลาชนิดนี้เหลือน้อยมากๆในธรรมชาติ แถมส่วนใหญ่ก็เป็นปลาปล่อย ในขณะที่ตลาดปลาสวยงามหรือตามฟิชชิ่งพาร์คยังคงพบเห็นได้ง่ายหน่อย และนี่คือประวัติของปลากระโห้เท่าที่ผมรู้ในตอนนี้ ถ้าดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง หรือหากต้องการสมัครสมาชิกก็ทำได้เช่นกันนะครับ ปลากระโห้พี่ใหญ่สายพันธุ์ปลาเกล็ดน้ำจืดไทย ปลากระโห้เป็นปลาเพียงชนิดเดียวในสกุลคาโรคาปิโอ เป็นปลาน้ำจืดที่มีขนาดของเกล็ดใหญ่ที่สุดในโลก และเป็นปลาในวงปลาตะเพียนที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกอีกด้วย โดยเฉลี่ยปลามักจะมีขนาดประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตร แต่เคยพบใหญ่สุดอยู่ที่ สาม เมตร และหนักเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ปลากระโห้มีชื่อวิทยาศาสตร์ว่าคาโรคาปิโอสยามเอนซิส เป็นปลาที่มีลำตัวป้อมสั้น หัวโต ปากกว้าง มีเกล็ดสีม่วงเข้มจนถึงดำ ในอดีตเป็นปลาที่พบได้มากในแม่น้ำขนาดใหญ่ เช่น แม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำโขง และแม่น้ำแม่กลอง ชอบอาศัยอยู่ตามวังน้ำลึก ทั้งนี้ดอกเตอร์สมิธบันทึกเอาไว้ว่าปลากระโห้จะวางไข่ในบึงและทุ่งน้ำท่วม เมื่อมีขนาดใหญ่พอมันจะว่ายออกหากินไปที่อื่น น่าเสียดายที่ในตอนนี้เป็นอะไรที่ยากมากๆที่จะได้เห็นภาพแบบนี้ในธรรมชาติ สำหรับบันทึกเกี่ยวกับประชากรของปลาชนิดนี้ในธรรมชาติของไทยนั้นไม่ค่อยชัดเจน แต่สำหรับในกัมพูชามีบันทึกอยู่บ้าง อาจเป็นเพราะเป็นปลาประจำชาติ โดยตามบันทึกระบุว่าจำนวนประชากรปลากระโห้ลดลงอย่างรวดเร็ว ซึ่งในปีพ.ศ. สองห้าศูนย์เจ็ด จับได้ สองร้อย ตัน จนในปีพ.ศ. สองห้าสองสาม จับได้เพียง ห้าสิบ ตัว จากนั้นในปีพ.ศ. สองห้าสี่สาม เหลือเพียง สิบ ตัว ที่น่าใจหายคือปลากระโห้ถูกระบุว่าเป็นปลาสำคัญที่จับได้มากในน้ำตกคอนพะเพ็ง แต่จากการสำรวจระหว่างปีพ.ศ. สองห้าสามหก ถึง สองห้าสี่สอง พบปลากระโห้ตัวเล็กเพียงหนึ่งตัว ส่วนในแม่น้ำเจ้าพระยาถูกระบุว่าสูญพันธุ์ไปแล้ว การเพาะพันธุ์ปลากระโห้อาจจะเป็นเพราะปลากระโห้เป็นปลาขนาดใหญ่ในธรรมชาติมันต้องใช้เวลาถึง เจ็ด ปี จึงจะพร้อมผสมพันธุ์ ประกอบกับการว่ายทวนน้ำไปวางไข่ในทุ่งน้ำท่วม ก็ถูกเขื่อนมากมายขัดขวาง จึงเป็นเหตุให้ปลากระโห้ลดลงอย่างรวดเร็ว แน่นอนว่าในตอนนั้นกรมประมงเองก็ไม่นิ่งนอนใจ ซึ่งกรมประมงก็พยายามผสมเทียมจากพ่อแม่พันธุ์ที่ได้มาจากบริเวณเขื่อนชัยนาท แม่น้ำเจ้าพระยา แต่พ่อแม่พันธุ์ก็ลดน้อยลงจนเกือบจะหาไม่ได้ จนในที่สุดรัชกาลที่เก้าก็พระราชทานคำแนะนำให้กับกรมประมง ให้ลองใช้ปลากระโห้ที่อยู่ในสระของสวนจิรดามาเพาะพันธุ์ เนื่องจากทรงจำได้ว่าปลากระโห้ในสระน่าจะมีอายุ ห้าสิบถึงหกสิบ ปี ซึ่งเป็นปลารุ่นเดียวกับที่ปล่อยในสวนสัตว์ดุสิตหรือเขาดิน ซึ่งกรมประมงก็ทำตาม หลังจากนั้นอีกหนึ่งปี หรือก็คือปีพ.ศ. สองห้าสองแปด กรมประมงก็ประสบความสำเร็จ จนสามารถผสมเทียมปลากระโห้จากสระของสวนจิรดา และนี่ถือเป็นจุดเริ่มต้นของการเพิ่มจำนวนของปลากระโห้ในประเทศไทย หลังจากนั้น ยี่สิบ ปี หรือก็คือปีพศสองห้าสี่แปด เวียดนามเองก็ประสบความสำเร็จในการเพาะพันธุ์ปลากระโห้เช่นกัน จนในปีพศสองห้าห้าสาม ได้มีการปล่อยปลากระโห้จำนวน ห้าหมื่น ตัวลงไปในแม่น้ำสายหลักของเวียดนาม แต่ก็พบว่ามีเพียงไม่กี่ตัวที่รอดจนมีน้ำหนักเกิน หนึ่ง กิโลกรัม ด้วยเหตุนี้ปลากระโห้ในเวียดนามส่วนใหญ่จึงอยู่ในบ่อ ซึ่งความจริงก็ไม่ได้ต่างอะไรจากไทยเท่าไหร่ และหากตัดปลากระโห้ในต่างประเทศ คงต้องบอกว่าปลากระโห้ในไทยที่พบในทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นในธรรมชาติหรือในบ่อ ส่วนใหญ่เป็นปลาที่เกิดจากการเพาะพันธุ์ด้วยการผสมเทียมในที่เลี้ยง ก่อนจะนำไปปล่อยในแหล่งน้ำธรรมชาติ หรือแจกจ่ายให้กับผู้เพาะเลี้ยง ซึ่งในแต่ละปีจะมีปลากระโห้ สองแสน ถึง หนึ่งล้านตัว ถูกปล่อยลงไปในแหล่งน้ำต่างๆ แต่ถึงอย่างนั้น โอกาสที่ลูกปลาเหล่านี้จะโตเต็มวัยในธรรมชาตินั้น มีโอกาสเพียงไม่กี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้น และถึงแม้ปลาชนิดนี้จะเพิ่มประชากรด้วยการผสมเทียม ซึ่งต้องคอยปล่อยปลาคืนสู่ธรรมชาติในทุกๆปี แต่ก็ยังดีกว่าให้ปลาที่โดดเด่นชนิดนี้ต้องสูญพันธุ์หายไปเลยจริงๆ เอาล่ะก็จบแล้วนะครับสำหรับเรื่องประวัติปลากระโห้ไทยที่รอดจากการสูญพันธุ์ได้อย่างหวุดหวิด สุดท้ายก็หวังว่าข้อมูลส่วนนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อย ถ้าดูและชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจ หรือจะสนับสนุนค่าขนมผ่านช่องทางขอบคุณ ให้กับช่องสิงศาลาสาดก็ได้นะครับ สำหรับตอนนี้ก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย